I'm live now, honey.
Eh?
I'm live now.
What?
I'm live. สวัสดีค่ะ ดีนะคะทุกๆคนนะคะ สวัสดีนะคะ อ๋อไดยาสวัสดีจ้าตอนนี้ อ๋อ เสียง <laughs> เสียงในอีกเครื่องหนึ่งสวัสดีค่ะ ตอนนี้ก็ จะเก้าโมงแล้วนะคะ ก็สวัสดีทุกๆคนนะคะ สวัสดีจากฝั่งเท็กซัสนะคะ ตอนนี้แปดโมงสี่สิบสองนาทีนะคะ สวัสดีทุกคนเลยนะคะ วันนี้นะคะหนุ่ยก็ มาตัดนะคะใบมะกรูดเพื่อที่จะส่งนะคะไปที่แคลิฟอร์เนียนะคะ สวัสดีทุกคนด้วยนะคะ ก็ ไหนดูซิ มีน้องเบียร์น้องเบียร์สวัสดีจ้า สวัสดีพี่ช้างด้วยนะคะ สวัสดีทุกคนเลยนะคะ หนุ่ยก็มาตัดใบมะกรูดที่จะส่งไปให้พี่นะคะ เป็นผู้ติดตาม ถ้าคลิปนี้นุ้ย ถ้าเสียงนุ้ยสั่นหรือว่าไอต้องขออภัยด้วยนะคะ น้องเบียร์เป็นไงบ้าง สวัสดีพี่แมวด้วยค่ะ พี่สุ เดี๋ยวนะนุ้ยดูก่อนนะคะ พี่สุปริยาหรือว่าพี่แมวนั่นเองนะคะ <laughs> สวัสดีทุกคนด้วยนะคะ เดี๋ยวนุ้ยขอดู นี่นุ้ยไม่ตัดใบมะกรูดนะคะ เดี๋ยวนุ้ยจะส่งไปที่เอ่อ ที่แคลิฟอร์เนียนะคะ เดี๋ยวนุ้ยมาให้เพื่อนๆดูว่ามัน เป็น ใบมะกรูดหรือว่า แต่นุ้ยว่ามันเป็นใบมะกรูดนะ แต่ว่ามีพี่คนไทยบอกว่ามันเป็นไกลๆนะคะ ว่าเป็นมะกรูดแล้วก็มะนาวนะคะ เหมือนมันเป็นลูกผสมนุ้ยก็ไม่แน่ใจนะคะ สบายดีค่ะ น้องเบียร์บอก นานทีแล้วค่ะ พี่พี่แมวไม่ค่อยได้ไลฟ์สดนะคะ พี่แมว <coughs> ยังไออยู่ค่ะ พี่แมวนิดนิดหน่อยหน่อยยัง ยังมีไออยู่ นิดนิดหน่อยหน่อย เนี่ยค่ะ ก็ว่าจะส่งใบมะกรูดไปให้พี่เขานะคะ นุ้ยก็เลยเอาใบมะกรูดมา ทำความสะอาด แล้วก็เดี๋ยวจะส่งไปที่ แคลิฟอร์เนีย เพราะว่าพี่เขาบอกว่าฝั่งนั้น ใบมะกรูดมัน เหี่ยวๆเนาะ เดี๋ยวนี้เอาไม้ออกก่อนไม่ใช่ ขออภัยด้วยที่นุ้ยไอ ฝั่งประเทศไทยกี่โมงแล้วก็ไม่รู้นะ เดี๋ยวดูสิ พิมพ์มาได้เลยนะคะ อ๋อ David how are you David Long time no see. I just went to the your channel yesterday for <laughs> for see your video. <laughs> A lot of fun there. Your channel is so funny too. ใบมะกรูดใบใหญ่ จะส่งไปให้พี่อะค่ะพี่แมว เป็นพี่ผู้ติดตามนะคะ เขาอยู่อีกฝั่งหนึ่ง แต่ว่าเขาบอกว่าใบมะกรูดฝั่งฝั่งนั้นมันแบบมันเหี่ยวแล้วก็แพง แต่บ้านนุ้ยมันมันสดๆอะเนาะนุ้ยก็ตัดมาทั้งเนี่ยค่ะทั้งทั้งก้าน เพราะว่ามันเป็นช่วงฤดูหนาวนะคะ แล้วก็ได้ตัดพอช่วงฤดูร้อนเนี่ยมันจะได้แตกกิ่ง ก็ส่งมาให้พี่เขาอะค่ะ นี่นี่ก็เลยได้ใบมะกรูดมานะคะ Just saw you <laughs> ทักทายเดวิดได้นะคะทุกคน สวัสดีทุกคนด้วยนะคะไหนดูสิ ไดย่าอยากได้ใบมะกรูดเหรอ ส่งที่อยู่มา เร็ว พี่นุ้ยจะได้ส่งไปให้ทีเดียว เอาเปล่า ส่งมาหลังไมค์ที่อยู่มา ส่งไปที่อ๋อถ้า <coughs> ถ้าใครอยากส่งข้อความหานุ้ยส่งได้ในแฟนเพจนะคะ แฟนเพจ Facebook นะคะ ชื่อตามชื่อช่อง YouTube นุ้ยเลยนะคะ ก็ใครมีอะไรติดต่อก็ส่งข้อความหาได้เลย ตรงนั้นมันจะเป็นแฟนเพจของ Facebook นะคะ เดี๋ยวนุ้ยมาคุยทักทายนิดนึงนะคะ เพราะนานแล้วนุ้ยไม่ได้มาไลฟ์สดนะคะ แล้วพอดีไปถ้าไปช่องไลฟ์สดเพื่อนๆก็เวลาพิมพ์ข้อความทักทายในแชทเนี่ยก็ไม่มีคนที่จะเห็นนุ้ยนะคะ นุ้ยก็ไม่ทราบว่าเป็นเพราะอะไร เป็นมาจะสองเดือนแล้วนะคะ เวลาไปช่องอื่นๆ เพื่อไปดูเขาไลฟ์เนี่ย เวลาพูดคุยกับเขาเนี่ยพิมพ์แชทไปแล้วเนี่ยไม่มีใครเห็นนะคะ ก็ไม่รู้ว่าเกิดเหตุอะไรขึ้นนะคะ อยากได้อยากได้เพราะที่นี่หายากมาก มาไดย่าส่งข้อความมานะ แต่พี่นุ้ยไม่แน่ใจว่ามันเป็น แต่พี่ว่ามันเป็นใบมะกรูดอะแต่เพื่อนพี่บอกว่ามันเป็นกึ่งมะกรูดมะนาวว่ะ เนี่ย แต่พี่ก็ใส่แกงใส่อะไรไปนะ This is Kaffir lime leaf David สวัสดี ไหนนี่ สวัสดีจ้า <laughs> สวัสดี น้องไหน น้องสุภัทราพี่นุ้ยน้องฟ้าเปล่าวะ หรือว่าพี่นุ้ยลืมชื่อน่ะ <laughs> โกรธพี่นุ้ยไหมอะ แต่พี่นุ้ยจำได้ ให้อภัยคนแก่เถิดหนาน้อง <laughs> พี่นุ้ยจำได้จำรูปโปรไฟล์ น้องฟ้าเปล่าวะ ใช่น้องฟ้าไหมอะ สวัสดีด้วยนะคะ นี่ใบมะกรูด สดๆเลยค่ะวันนี้นะคะ ก็ ข้างนอกบ้านหมอกลงนะคะ แล้วก็มีน้ำค้าง อันนี้มันก็เลยติด น้ำมาด้วย เดี๋ยวนุ้ยจะเอาทำความสะอาด ก็จะเช็ดกระดาษนะคะ เอากระดาษทิชชู่เช็ด แล้วก็ส่งใส่ซองนะคะ แล้วก็ส่งไปให้ พี่ผู้ชายนะคะ เป็นผู้ติดตามจากฝั่งแคลิฟอร์เนียนะคะ ส่งไปให้เขานะคะ พี่เขาอยากได้ พี่นุ้ยปลูกเองที่บ้านหรือ อ๋อ น้องฟ้า พี่เรียกถูกใช่ไหม <laughs> ใช่ผมว่าเมื่อกี้พี่เรียกฟ้าผมว่า ฟ้า ใช่ไหม พี่เรียกน้องฟ้าถูกไหมน้องฟ้า พี่ไม่ได้ปลูกเอง พี่ไปซื้อมาต้นละเจ็ดสิบกว่าเหรียญเกือบร้อยเหรียญน่ะ มัน คือสามีพี่ใช่ไหม คือเรามีต้นเดิมอยู่แล้ว ประมาณเมื่อสี่ปีที่แล้วมีต้นที่เป็นมะกรูดจริงๆ คือได้เป็นของขวัญวันแต่งงานนะคะ ต้นมะกรูดต้นใหญ่นะคะ ตัวเท่าเกือบพี่นุ้ยนะคะ ต้นต้นมะกรูด เสร็จแล้วเนี่ย เขาอยู่กับเราประมาณ สามปีสี่ปีนะคะ มันก็ตายเมื่อปีที่แล้ว เป็นเพราะว่า พี่นุ้ยไปตัด <laughs> ตัดแต่งกิ่ง ตัดจนโกรนเลยสรุปแล้วมันก็ตายนะคะ ก็เลย สามีก็เลยเซิร์ชหาข้อมูลเพื่อที่จะหาต้นต้นมะกรูดต้นใหม่ให้ แล้วก็ได้ต้นนี้มาก็ ไม่แน่ใจอีกว่ามันเป็นลูกครึ่งหรือเปล่า ลูกครึ่งมะกรูดมะนาวหรือเปล่า เพราะว่า มีเพื่อนมาที่บ้านเราเขามาดมแล้วเขามาดูนะคะ เขาบอกว่ามันไม่ใช่มะกรูดร้อยเปอร์เซ็นต์แต่ว่าเวลานุ้ยทำกับข้าวนุ้ยก็ใช้เนี่ยค่ะใบมะเนี่ยนุ้ยก็ นุ้ยก็คิดว่ามันเป็นต้นมะกรูดของนุ้ยนะคะ นุ้ยก็ใส่ในแกงใส่ในผัดของนุ้ย นุ้ยก็คิดว่ามันเป็นต้นมะกรูด ก็น่าจะใช่ต้นมะกรูดนะคะ มันมันได้มาด้วยราคาค่อนข้างแพงอยู่ค่ะพี่แมวแต่ว่าก็ก็โอเค เพราะว่าถ้าไปซื้อที่ตามซูเปอร์มาร์เก็ตมันก็ แพ็คหนึ่งก็ได้แบบ ประมาณสิบกว่าใบสิบสิบสิบเขาเรียกว่าสิบเนี่ยค่ะสิบสิบ สิบสองสองสองใบก็เรียกว่าหนึ่งหนึ่งก้านเนี้ยมันก็ได้ประมาณสิบก้านนะคะ มันก็แพงประมาณสี่ดอลลาร์ประมาณนี้นะคะสามสี่ดอลลาร์ เดี๋ยวนุ้ยก็ถ้าไดย่าจะเอาส่งข้อความมานะ ส่งมาทาง เนี่ย ข้อความเพจ Facebook เดี๋ยวพี่จะได้ส่งวันนี้เลย เพราะว่าพรุ่งนี้พี่ไปทำงานก็อาจจะไม่ว่าง ช่วงนี้วันจันทร์อังคารมันเป็นวันหยุดนุ้ยนะคะ นุ้ยก็มีเวลาทำนู่นทำนี่เนาะ สวัสดีสิบคนด้วยนะคะ สวัสดีนะคะทุกคน อันนี้ก็ฝั่งนุ้ยก็ประมาณ จะเก้าโมงเช้าแล้วนะคะ ประเทศไทยน่าจะประมาณสี่ทุ่มแล้วเนาะ ขออนุญาตดื่มน้ำสักนิดนึง ใช้แทนกันได้เนาะพี่แมวเนาะ หนูว่าจะปลูกมะกรูดส่งนอกดีไหม เออดีน้องเวีย แพงนี่ทุกคนเนี่ย คืออยากจะส่งเป็นเมล็ด พวกเมล็ดพันธุ์ผักเมล็ด พันธุ์ดอกไม้นะคะจากฝั่งเท็กซัสเนี่ยอยากอยากจะให้เพื่อนที่เป็นคนไทยอะค่ะเขาแบกกลับ เหมือนว่าเขาขนกลับไปให้ไปแจกผู้ติดตามของนุ้ยแต่ว่านุ้ยกลัวว่า เขาจะติดด่าน นุ้ยก็กลัวว่าเขาจะเสียค่าปรับแล้วก็โดน เขาเรียกว่าโดนฝ่าย ศุลกากรหรือว่าฝั่งคนที่ตรวจของอะนะคะ เขาจะยึด แล้วก็ยึดไม่เป็นไรแต่นุ้ยกลัวเขาจะโดนค่าปรับนุ้ยก็กำลังคิดอยู่ว่าเออกำลังหาวิธีนะคะว่า จะส่งไปได้ไหมอยากส่งพวกเมล็ดพันธุ์ไปให้เพื่อนๆนะคะแล้วก็ นุ้ยอยากจะ ให้ของรางวัลนะคะโดยการจับฉลากด้วยแต่ว่า <coughs> นุ้ยรอวันที่นุ้ยแบบ หายดีจากการอาการไอนะคะเพราะว่านุ้ยก็ไม่แน่ใจว่านุ้ย เป็น เป็นอะไรนะคะเพราะว่าเอา เอาเลือดนะคะไปตรวจ ก็คือคุณหมอเขาจะหาว่านุ้ยเป็นภูมิแพ้อะไรนั่นเองนะคะเพราะว่า <coughs> ขอขอโทษด้วยนะเพราะว่าเมืองที่นุ้ยอยู่เนี่ยมันมีต้นซีดาทีนะคะก็คือต้นไม้ชนิดหนึ่งเนี่ยมัน พอมันเข้าช่วงหน้าหนาวเนี่ย ละอองของมันเนี่ยก็คือมันจะปลิวไปทั่วแล้วก็ ผู้คนที่อยู่ในเมืองเนี่ยก็จะเป็นภูมิแพ้เรานุ้ยก็ไม่แน่ใจว่านุ้ยเป็นภูมิแพ้ตัวนี้หรือเปล่า <coughs> เวลาจะพูดเนี่ยมันจะระคายเคืองคอนะคะนุ้ยก็เลยแบบมันทรมานเนาะ สวัสดีพี่อลิสาด้วยนะคะสวัสดีนะคะพี่นุ้ยก็เนี่ยค่ะเวลาคุยมันจะระคายเคือง ไดย่าส่งข้อความมานะว่าใครจะเอามะกรูดก็ <laughs> มีอยู่สามนี้แหละค่ะมีน้อยนึงแต่อยากส่งไปให้นะคะเพราะว่ามีพี่นะคะพี่เขาเห็นเขาก็ถามมานะคะนุ้ยก็เลยส่งอาสาส่งไปให้พี่เขานะคะเพราะว่าจะได้แบ่งกันกินเนาะ ดอกเกสรเหลืองๆใช่ไหมหนูว่า น่าจะเป็นสาเหตุนี้มันจะเป็นต้นคล้ายๆต้นสนต้นซีดาที ที่เมืองที่พี่อยู่ที่เท็กซัสมันจะเป็นต้นใหญ่ๆคล้ายๆต้นสนนะแล้วคนในเมืองที่พี่อยู่เนี่ยเขาก็จะแพ้เนี่ยต้นนี้กันก็เมื่อเมื่อวันซืนพี่ตื่นมาก็ตาบวมน้องเบียร์ตาปิด ตาปิดเลยแต่ว่าพี่อยู่มาก็จะห้าปีแล้วมันก็ มันน่าจะดีขึ้นแต่มันก็ไม่ดีขึ้นมันก็เหมือนจะแย่ลงทุกปีปีนี้เป็นหนักสุดเพราะว่า <coughs> ไอก็ยังไม่หายตาก็จะแดงๆบวมๆเนี่ยค่ะ ตาหนุ่ยก็จะบวมๆ สวัสดีคุณลุงกรุณด้วยนะคะ พี่อลิสาแล้วก็ทั้งสิบเจ็ดคนนะคะ <coughs> เฮ้ยนุ้ยขอโทษด้วยนะคะทุกคนนุ้ยมันไออะเนาะ นุ้ยอาจจะ อยู่ไม่นานนะคะ เพราะนุ้ยมาให้เพื่อนๆดู เนี่ยค่ะใบมะกรูด แล้วก็ จะส่งไปให้พี่เขาวันนี้นะคะ ตอนนี้ก็ประมาณเก้าโมงเดี๋ยวสักทำความสะอาดเสร็จ แล้วก็เดี๋ยวจะส่งใส่ซิปล็อก ใส่ซิปล็อกนะคะ แล้วก็เอากระดาษทิชชู่ห่อห่อห่อนะคะ แล้วก็ ส่งไปให้พี่เขา ก็น่าจะได้ สักประมาณ สามสี่ วันน่าจะได้ เนี่ย เนี่ยสาเหตุที่ที่นุ้ย <laughs> ยังไม่ไลฟ์เล่นเกมนะคะ นุ้ยเนี่ย มันไอนะคะ มันคันคอนุ้ยกลัวว่าเพื่อนๆจะรำคาญนะคะ บางทีทำคลิปเนี่ย <coughs> กว่าจะได้หนึ่งคลิปนะคะ นุ้ยก็ พูดไปไอไป แล้วนุ้ยก็ต้องมาตัด ตัดนะคะ ตัด <coughs> ตัดที่ที่ส่วนที่นุ้ยไอเนี่ยออกไปนะคะ เพราะว่ามันระคายเคืองคอนะคะ เพราะว่านุ้ยก็ไม่รู้ว่านุ้ยเป็นอะไร แต่ว่าพอไปตรวจเช็คกับคุณหมอ <coughs> คุณหมอก็บอกว่าน่าจะเกิดจากภูมิแพ้นะคะ ก็เลยเจาะเลือดเอาไปตรวจทั้งหมดหกหลอด ก็ ยังรอฟังผลอยู่นะคะ เนี่ยค่ะ <laughs> มันก็เป็นลักษณะเนี้ย กว่าจะได้หนึ่งคลิปเนี่ย นุ้ยก็ต้องขอโทษด้วย เพราะบางทีเนี่ย มันจะมีช่วงที่ตัดชึบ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  แล้วบางทีมันไม่ดู มัน มันไม่ต่อเนื่อง ก็ต้องขอขอโทษทุกๆคนด้วยนะคะ ไหนอ่านหน่อยสิ อย่าลืมดูแลสุขภาพด้วยนะ กินน้ำเยอะๆ จะได้หายไวๆ ขอบคุณไดย่ามากเลยนะคะ <coughs> เว้ย ขออภัยนะคะ Miss you singing with happy <laughs> เดวิดนี่ก็เป็นผู้ติดตามนุ้ยมาตั้งแต่นุ้ยเปิดช่องใหม่ๆนะคะ ทุกคน เนี่ยค่ะ Prince Ever Love นะคะ หั่น พี่แม่บอกว่าให้หั่นใบมะกรูดนะคะ แล้วก็ใส่คั่วกลิ้ง นุ้ยอยากได้เครื่องแกงคั่วกลิ้งมาก เดี๋ยวนุ้ยจะให้พี่นะคะ คนไทยเขาขนมาจากประเทศไทยนะคะ จะเป็นผงคั่วกลิ้งของ ยี่ห้อสักยี่ห้อหนึ่งนะคะ ก็ เดี๋ยวให้เขาขนมาแล้วก็จะมีผงที่มันเป็นผงผัดกะเพรา เดี๋ยวนี้จะให้เขาหิ้วมา แล้วก็พวกเครื่องปรุงนะคะ จากประเทศไทย เพราะว่าที่ตลาดใกล้บ้านไม่มีนะคะ ก็อยากกินคั่วกลิ้งเนาะ อยากนุ้ยเป็นคนชอบกินแกงใต้นะคะ ทุกคนชอบมาก เพราะนุ้ยเคยไป เอ่ออยู่ที่ที่ภูเก็ตประมาณ เกือบสามปีนะคะ ไปทำไปทำงานนะคะ ทำงานออฟฟิศนะคะ ที่ที่ภูเก็ต ที่ ทำงานแถวแถวสามกองนะคะ ถ้าใครอยู่ภูเก็ตนะคะ อยู่แถวสามกรอ เออ สามกอง แล้วอพาร์ตเมนต์อยู่ใกล้ๆกับโรงพยาบาลกรุงเทพอ่าแหละนุ้ยชอบกินอาหารใต้มาก เป็นเป็นคนโคราชแต่ว่า ชอบกินอาหารใต้มากนะคะ ถ้านุ้ยกลับประเทศไทยเนี่ยก็คือ สามีกับนุ้ยก็คือจะจะลงใต้นะคะ จะลงจะไปกระบี่สามีชอบกระบี่มากนะคะ ก็ น่าจะไปกระบี่นะคะ แล้วก็ แล้วเลาะพังงาภูเก็ตนะคะ แล้วก็จะไปเชียงใหม่เชียงรายนะคะ แถวนั้นแล้วก็อาจจะไปประจวบนะคะ แต่ว่า เดี๋ยวขอดูก่อนเพราะว่า รอว่าเออ <coughs> ว่าตัว Citizen ที่นุ้ยขอไปอะค่ะ เป็น เป็นใบพลเมืองที่นุ้ยต้องสอบเนี่ย มันจะได้หรือเปล่า เพราะว่าถ้าไม่ได้ก็ไม่มีปัญหา เพราะว่านุ้ยมีกรีนการ์ดสิบปี ก็คือเป็น กรีนการ์ดที่สามารถเข้าออก ในประเทศของเขาได้เลยนะคะ โอ้ยนุ้ยขออภัยนะคะ เสียงนุ้ยเริ่มหายแล้ว เดี๋ยวนุ้ยอ่าน อ่านข้อข้อความ อ่านแชทเสร็จแล้ว เดี๋ยวนุ้ยก็ จะลา <laughs> เพราะ เพราะว่าเสียงนุ้ยหายนุ้ยเกรงใจเพื่อนๆเนาะ เดี๋ยวนะ <coughs> เอ่อแพ้อะไรครับ เพิ่งมาฟัง เป็นเขาเรียกว่าเป็นต้นไม้อะค่ะ เป็นแพ้เกสรต้นไม้ ชื่อว่าซีด้านะคะ ต้นซีด้าหรือว่าต้น cedar tree นะคะ ที่ที่ออสตินที่เมืองที่นุ้ยอยู่ เวลา เข้าช่วงหน้าหนาวเนี่ย มันจะมีละอองละอองออกมาแล้วก็ผู้คนเขาก็จะแพ้ก็จะ เอ่อบางคนก็แพ้น้อย บางคนก็แพ้มาก แต่ว่า นุ้ยเนี่ยอยู่มาจะห้าปีก็คือมันเพิ่งมาแพ้ปีนี้เนี่ยมากที่สุดก็คือไอไอประมาณ <coughs> สองเดือนแล้วยังไม่หายนะคะ ไอแล้วก็ไม่หายก็ ไม่ได้เป็นไข้หวัดก็คือมันเป็นภูมิแพ้นะคะ ก็ต้องรอรอตรวจนะคะ ผลเลือดจากคุณหมอนะคะ ว่าที่ส่งเข้าแลบเนี่ยมันเป็นยังไง ก็หนูต้องรอดูเนาะ ถ้าหนูไป ถ้าหนูไปอยู่หนูเสร็จแน่เพราะหนูเป็นหอบหืด เออพี่พี่ว่าพี่ <coughs> เนี่ย นุ้ยขอโทษทุกคนนะนุ้ยขอโทษนะ ก็คือ นุ้ยเนี่ย เป็นภูมิแพ้ก็คือเป็นอยู่แล้ว แต่ว่าพอพอมาเจอตัวนี้มันเป็นหนัก พอเป็นหอบหืดหรือว่าเป็นเขาเรียกว่าอะไรวะ หลอดลมอักเสบนะคะ มันก็จะเป็นหนักกว่าคนอื่นนะคะ มันก็จะไอ พออากาศเย็นๆมันก็จะแย่นะคะ อืมมันก็จะเป็นอย่างเงี้ยนะคะ น้องเบียร์บอกว่า <laughs> มาอยู่นี่ก็คงแย่เหมือนกัน เออ เหมือนเหมือนกันน้องเบียร์พี่ก็เป็น เออแล้วก็ไหนดูสิ เห็นช่องของพี่คนนึงแกอยู่ฮิวสตัน แกเคยให้ดูเกสร ต้นไม้ เออ เดี๋ยวพี่จะไปถ่ายให้ดูนะ ถ้ามัน ถ้ามัน <laughs> ถ้า ถ้ามันยัง เขาเรียกว่าอะไรวะ มันยังมีช่วงที่เกสรมันยังออกอยู่เนาะ พี่ก็ พี่ก็ไม่ได้ พี่ก็ไม่ได้ไปเลยเนาะช่วงช่วงนี้ก็ไม่ได้ไปเขาเรียกว่านอกสถานที่นะคะเพราะว่าพอวันหยุดจันทร์อังคารสามีก็ต้องไปทำงานนะคะสามีนุ้ยทำงานจันทร์ถึงศุกร์ส่วนตัวนุ้ยเนี่ยทำงานคือพุธถึงวันอาทิตย์แล้วก็จันทร์อังคารหยุดมันก็เหมือนสลับกันเงี้ยนะคะก็ไม่ค่อยได้ออกนอกสถานที่นะคะ ก็ สวัสดีพี่จันด้วยนะคะเดี๋ยวนุ้ย คือจะไปแล้วเพราะว่านุ้ย มันไอนะคะแล้วก็เกรงใจทุกๆคนนะคะมาฟังเหมือนเสียงมันสั่นเนาะ ตอนอยู่เมืองไทยหนูแพ้แอร์คืนไหนที่นอนตากแอร์ ก็จะเป็น เหมือนติดเชื้อในปอด <coughs> ต้องพ่นยาเออพี่ก็นอนแอร์ไม่ค่อยได้เหมือน <laughs> เคยติดแต่นอนพัดลมเนาะมันก็แอร์มามันก็ คันคอไอเนาะ มิ้นไทยแลนด์ทราเวลสวัสดีค่ะเดี๋ยวนุ้ยก็จะไปแล้วค่ะสวัสดีเอ่อ วิลาวันสวัสดีคุณวิลาวันด้วยนะคะสวัสดีค่ะเดี๋ยวนุ้ยจะไปแล้วค่ะเพราะว่านุ้ยเอาใบมะกรูดมาให้ทุกๆคนดูเพราะว่าเดี๋ยวนุ้ยจะส่งไป ไปที่เอ่อ แคลิฟอร์เนียเพราะว่ามีผู้ติดตามมีพี่นะคะพี่ผู้ชายเขาเห็นแล้วเขาบอกว่า น่าอร่อยนะคะใส่แกงสดๆนะคะ <laughs> สวัสดีพี่ปุ๊กด้วยค่ะพี่ปุ๊กพี่ปุ๊กมานุ้ยจะไปแล้วเพราะว่านุ้ยเหมือน พูดไปไอไปเกรงใจทุกคนเดี๋ยวนุ้ยขอตัวลาไปก่อนแล้วกันนะคะถ้าใครถ้าใครยังไม่ได้เอ่อ กด <laughs> ติดตามเป็นนะเป็นกำลังใจให้นุ้ยด้วยนะคะแล้วก็แล้วก็อย่าลืมนะคะเดี๋ยวนุ้ยก็จะมีเล่นเกมแต่ว่ารอให้นุ้ยอาการดีก่อนนุ้ยก็ซื้อของมาแล้วล่ะค่ะเนี่ย ซื้อของมาแล้วนะคะซื้อของแต่นุ้ยยังไม่ให้ดูนะคะมันจะเป็นของฝากจากฝั่งเท็กซัสของนุ้ยเองนะคะก็จะเป็น อันนี้ก็ยังเป็นส่วนหนึ่งนะคะเป็นของขวัญที่จะให้ผู้ติดตามของนุ้ยนะคะ subscriber ที่ติดตามนุ้ยนะคะเป็นกำลังใจนุ้ยเนี่ย นุ้ยก็จะส่งไปให้เพราะว่าเดี๋ยวจะมีพี่คนไทยเขาจะกลับเมืองไทยเดือนหน้านะคะนุ้ยก็เอ่อ <coughs> ก็จะพยายาม พยายามคิด คิดเอ่อเขาเรียกว่าอะไรอะคิดคิดเกมนะคะก็อาจจะจับฉลากนะคะไม่ได้ต้องเล่นเกมนะคะก็จะจับฉลากก็ให้เพื่อนๆมาลงชื่อ เสร็จแล้วนุ้ยก็จะส่งของเนี่ยไปที่ไทยไปให้ทุกๆคนนะคะที่ได้รับรางวัลก็รางวัลจะมีทั้งหมดสิบรางวัลนะคะก็เป็นของเล็กๆน้อยๆจากช่องของนุ้ยนะคะก็ไม่ได้ใหญ่โตมโหฬารอะไรแต่ว่านุ้ยก็อยากจะให้ทุกคนจากใจของนุ้ยนะคะที่ติดตามนุ้ยมาพูดแล้วก็ <laughs> เสียงสั่นเครือเดี๋ยวนุ้ยขอตัวลาไปก่อนแล้วกันนะคะเดี๋ยว สวัสดีน้องนลิศลาด้วยนะคะสวัสดีทุกคนนะคะเดี๋ยวนุ้ยขอตัว ทั้งสิบห้าท่านนุ้ยขอไปก่อนแล้วกันนะคะเดี๋ยวนุ้ยจะทำความสะอาดใบมะกรูดนะคะแล้วก็ เอาไว้คุยกันใหม่นะคะยังไงขอบคุณสำหรับกำลังใจนะคะนุ้ยไปก่อนแล้วค่ะขอบคุณค่ะทุกคนสวัสดีจ้า บ๊ายบาย